สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำพริกอองฟองชาแนลค่ะ ช่วงนี้นะคะ กิจกรรมแน่นมากไม่ค่อยได้ออกคลิปเลยค่ะ คิดถึงกันบ้างไหมเอ่ย วันนี้มีนัดนะคะ ออกไปเจอกับครอบครัวคนที่โบสถ์กันค่ะ จะเล่นเกมแล้วก็จะทำกิจกรรมอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเกมแรกของเรากันเลยค่ะ ชื่อเกมว่ายุสโนลีค่ะ
자, 시작.
เกมนี้จะได้ยังโยนใหม่
또. 다음. 자, 다음.
เป็นเกมบอร์ดนะคะของคนเกาหลี ประกอบไปด้วยนะคะ อุปกรณ์ 3 อย่างนั่นก็คือ ไม้โยนที่ทำหน้าที่นะคะ คล้ายลูกเต๋า4ชิ้นค่ะหมากหรือว่าตัวเบี้ยนะคะที่ใช้ในการเดินเกม แล้วก็กระดานนะคะที่ใช้เดินเกมตามหน้าจอเลยค่ะ ถ้าโยนไม้นะคะออกผิดหน้าที่ไม่ได้แต้มก็จะถูกลงโทษโดยการเลือกทำกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
ทำไมไม่เอาซ้าย ซ้ายยังไม่มีคนเลือกเลย
대왕제기. 자, 14회. 14회 대왕제기.
อะไรอ่ะ
자, 14회. 이거 뜯어줘요. 어떻게 다 뜯어지?
ทำอะไรอ่ะ
자, 14회. 자, 14회. 준비. 준비, 준비. 준비, 시작. 자, 제기, 미션 제기, 미션 제기 한번 해주세요. 오케이.
아니, 우리 사이가
아, 그냥 들어갈까요? 아, 오케이. 자.
อาจารย์เขาเป็น
그냥 가시면 돼요. 그냥 가시면 돼요. 가시면 돼요. 자, 예.
เล่นเสร็จนะคะ ก็มีการแจกของรางวัลกันนิดหน่อยค่ะ
자, 자.
เกมที่ 2 เป็นเกมพรายกระซิบค่ะ คนสุดท้ายนะคะ ต้องบอกให้ได้ว่าเพื่อนๆ พูดคำว่าอะไรค่ะ
캥거루? 캥가리? 캥가리.
깽가리. 연필 깎기. 연필 깎기.
이거 봐.
땡.
자, 다음 팀 받아주세요. 자. 한국말, 한국말.
아이스티. 아니.
영어로
아이스티,
맞아.
아스키 하기.
아, 아이스하키. 패스. 패스. 패스.
배드민턴.
자,
미나 보여줘, 미나. 미나 보여줘. 오. 보여줘, 빨리 보여줘.
발차기.
태권도. 태권도.
선물 어떤 건가요? 네, 우리 말씀이 적혀있는 액자입니다. 액자. 와, 열쇠고리. 자, 이것을 저희 목사님께서 이렇게 증정하도록 하겠습니다. 저희 그러면 태국 형제자매들 잠시 한번 일어나 주시겠어요? 네, 일어나 주시고 저희 디에나 선생님이랑 크리스 선생님까지 일어나 주시면, 자, 저희 한 번씩 드리겠습니다. 자, 저희 사진 한 번만 찍어주십시오. 누구, 은정자매님 한번 사진 한번. 네. 자, 선물. 자, 감사합니다. 자, 다음.
ชีวิตในต่างแดนมันคงไม่ง่ายที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวหนึ่งที่ทุกคนให้ความเอ็นดู เป็นกันเอง ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก ทุกคนที่นี่น่ารัก คุณครูใจดี ถึงแม้นักเรียนจะยังไม่เก่ง แต่ก็ทำให้นักเรียนอ่านได้ เขียนได้ พูดได้เยอะกว่าแต่ก่อนเสียอีก อยากขอบคุณทุกๆคน และจะเก็บความทรงจำนี้ไปตลอดค่ะ
วันที่ 25 25일วันที่ 25 오늘이 무슨 요일이에요? วันนี้วันอะไร 토요일이에요. วันเสาร์ 토요일วันเสาร์ 주말에 무엇을 했어요?
우리 태국 형제자매님들도 주말 좋아요?
네.
기다려져요?
기다렸어요.
기다렸어요. 네. 언제까지?
반갑습니다. 만나서 기뻤어요. 감사합니다.
읽어보세요.
주말 토요일
부터
일요일
까지입니다. 네.
반갑습니다. 만나서 기뻤어요. 감사합니다.